แล้วหมีเนยอะไรไม่พอหมีเนยกับคิตตี้ ทาดา กลับมากับ Chat GPS นะคะหิวขนมมากไปเซเว่นมาได้กรุบกริบแล้วก็ลืมไปว่าเราได้ไปแลกสแตมป์มานะทุกคนขอแวะเติมพลังแบบ ชีวิตเข้าได้นะคะชอบรสเลมอนมากแต่ว่าอันเนี้ย มันหมดเลยได้รสส้มมาก็อร่อยดีเหมือนกันรู้สึกว่าทำให้กระปี้กระเป๋าขึ้นมานะทุกคน แล้วก็ได้ขนมมาเคี้ยวกรุบกริบก็คือแบบ รู้สึกว่าอยากกิน ถั่วเพราะว่าแบบ มันก็ให้พลังงานแบบว่าให้โปรตีนด้วยนะคะทุกคนเป็น snack แบบเหมือนสำหรับคน healthy หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อันนี้เริ่มจะไม่ healthy แล้วแต่ว่าชอบกลิ่นมันแบบหอมแอปเปิลดีอะทุกคนก็เลยซื้อมาแต่ว่าหลักๆวันนี้เราก็จะมา unpack สิ่งที่เรารอมา 42 วันนะคะทุกคนปกติอะเวลาเซเว่นมีแบบให้สะสมสแตมป์อะไรใช่ป่ะแล้วก็มีของแบบพรีเมียมอะคือส่วนใหญ่อะไม่ค่อยสนใจแล้วเอา M Stamp อะไปแลกเงินมากกว่ารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่รอบนี้เขาเอาสิ่งล่อตาล่อใจมาให้เรานั่นก็คืออะไร นี่ค่ะ น้องหมีเนยแกแล้วหมีเนยอะไรไม่พอหมีเนยกับคิตตี้ในที่สุดก็ได้มาแล้วคือกล่องใหญ่มากแกแล้วนี่อีฉันเลือกมาเป็นสีนี้ทุกคนแบบตอนแรกอะมันมีประมาณ4สีด้วยกันใช่ป่ะแล้วก็แบบลังเลมากเพราะว่าชอบอีกอันนึงเหมือนกันที่มันเป็นสีแดงอะแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยสีเนี้ยมันก็ดูแบบคลาสสิกใช้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย แอบอยากให้หัวเป็นคิตตี้แต่แบบมันก็ไม่มีอันที่แบบตรงใจสุดแต่ว่าเลือกมาก็เลยเลือกมาเป็นอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา unpack กันคือแบบหมีเนยอะคือชอบมากสมัยแรกๆอะคือตามไปดูยันเอ็มสเฟียนะทุกคนแต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงตัวน้องได้เลยเพราะว่าคนเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆได้แต่แบบขึ้นไปดูชั้นบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบซูมลงมา แล้วแบบคือน้องน่ารักดีบวกกับคิตตี้อีกอย่างเงี้ยโห มาสองสามอ่ะแกะไม่ออกเฮ้ยยังไงอ๋อแกะ หนึ่งสองสาม อุ้ย ตาดา แป๊บนึงนะเฮ้ย อ๋ออันนี้คือฝา ทุกคนดูดิ น่ารักมากอ่ะ นี่ ทาดา น่ารักมากเลยอุ้ยแต่แก้วใหญ่มากอะใหญ่กว่าที่คิดอะ feel แบบ ใส่ซีเรียลตอนเช้าอะทุกคน ดู โคตรน่ารักเลยจึ๊บ มันไม่ได้ล็อกแบบ 100% เลยอะโอ้โหมันไม่ได้ล็อกด้วยซ้ำอะ คือต้องระวังมากแบบ แล้วอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเอามาวางโทรศัพท์ได้ด้วยไงเราก็เลยแบบเฮ้ย ตกเป็นทาสเผื่อแบบวางแล้วก็แบบ เอาโทรศัพท์มาวางอย่างเงี้ยทุกคนมันวางได้ด้วยเนี่ย feel กินแบบ กรุบกริบวางไว้แต่งห้องก็น่ารักนะทุกคนใครยังไม่ได้ไปแลกนะคะเดี๋ยวก็จะใกล้หมดเขตแลกน่าจะเดือนธันวาไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ก็ค่ะผู้รู้สึกว่ามันคุ้มค่าได้แบบได้ใช้งานจริงอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นแก้วมักเนี่ยสามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้ไม่เกิน5นาทีอุณหภูมิสูงสุด90องศาเซลเซียสแล้วก็ฝาแก้วก็ไม่ควรเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ก็เป็นแก้วที่ใส่แบบน้ำอุณหภูมิได้ตั้งแต่0ถึง90องศา นะคะทั้งแบบร้อนเย็นก็ลองดูนะทุกคนเผื่อใครชอบนะคะคอลเลกชันนี้คือไปแลกได้เลยอย่าลืมไปใช้สแตมป์กันนะจ๊ะเดี๋ยวนี้unpack พัสดุอีกอันหนึ่งที่หยิบมานี้เราสั่งพัสดุมาช่วงนี้ก็เริ่มหน้าหนาวแล้วนะทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องมีเสื้อกันหนาวหมวกไหมพรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นี่ น้องเป็นแบบ detail ระยิบระยับอย่างนี้นะคะทุกคน ลองใส่ดูซิ รู้สึกว่ามันให้ feel แบบน่ารักดีอ่ะเฮ้ยเป็นไง นี่ feel แบบหนาวๆเข้ากับอากาศตอนนี้นะคะกรุงเทพเริ่มหนาวแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้มาแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย